สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ส่งงานได้แบบด่วนๆ เลยครับ เพราะว่าเฮาพักอยู่ใกล้ครับ หลังจากที่กว่าปฐมเพิ่นได้เก็บเวทีแล้ว ก็กว่าเฮาที่เข้ามาก็ 4 โมงกว่าครับ กว่าสิได้สถานที่ มื้อนี้ก็ถือว่าตั้งบ่ยากบ่ง่ายครับ พื้นที่เอียงตั้งระดับกันประมาณ 30 เซนครับ ก็เลยกว่าที่ปรับระดับแล้วยากแน่น้อยหนึ่ง เพราะว่าปกติอาจารย์นกขุมที่อยู่ขาหลัง ผมที่ปรับขาหน้าครับ เขาได้รู้ใจกันปรับซอยกันแป๊บเดียวมันก็แล้ว แต่อาจารย์นกขุมลาไปตัดอ้อยครับ เพราะว่ามันสิใช้เวลาตัดโดนอยู่ เพราะว่าเพิ่นบ่ให้เผาคือจั่งสมัยก่อนเนาะ ได้สางใบเอาก็เลยที่ยากแน่ มันสิได้อยู่ลาโดนเติบอยู่ครับ ครับ แดดมื้อนี้ก็ถือว่า โอ้ สมมาพาควรอยู่ครับ บ่ธรรมดาครับ แต่ก็สู้ได้ครับ พี่น้องเขาก็เริ่มมาปูสาดปูเสื่อแล้วครับ คิดว่ามื้อแลงได้เห็นทะเลสาบแน่นอนครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ ซื้อเครื่องดื่มมาฝากสองรอบครับ เครื่องดื่มชูกำลังครับ M150 ครับผม แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีอีก ซื้อน้ำฟองมาฝากอีกครับผม ตอนนี้เขาก็ยึดกันอย่างเรียบร้อยไปแล้วครับ ที่แยกย้ายกันพักผ่อน ขณะที่มาติดไฟ ขณะที่ประมาณบ่าย 3 บ่าย 3 บ่าย 4 หมดแล้วครับ เพราะว่าอยากเฮ็ดแล้วเร็วๆ ว่าที่เช็คระบบใหม่ทั้งหมดครับ เพื่อผลงานหน้าเวทีครับ แล้วก็ยามไปงานใดฟ้าวๆ มันจะได้เสียบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บก็ได้ 100% โลด เพราะว่าตอนนี้เจออาการไฟรั่ว แต่บ่รู้ว่ารั่วมาจากจุดใด กำลังที่ไล่หากันมื้อแลง
สิ่งที่ท่านได้ก็คือภาพและความทรงจำที่ดีๆ เอาไว้ บุญที่เราสร้างนะโยมเนาะ ฉะนั้นเก็บเอาไว้จ้ะ โอ้ย หลวงตาบ่ได้เรียนตามแต่ไม่เกี่ยวคนละ ออกไปเลยก็ว่า
เมื่อวานปฐมเพิ่นเลือกที่ที่เอียงออกไปทางพุ้นน้อยหนึ่ง แต่มื้อนี้ผมมาเบิ่งพื้นที่แล้วผมว่าผมหันตรงน่าที่งามกว่าครับ ผมก็เลยเลือกที่ที่หันตรง เพราะว่าทางกรรมการวัดเพิ่นบ่ได้ซีเรียส พวกเจ้าตั้งจังใดก็ได้ ว่าแต่ตั้งได้ครับ ว่าแต่ให้ทิศทางหันมาทางพี้ละ ผมก็เลยเลือกที่ที่หันตรง เพราะว่าพื้นที่มันเป็นจัตุรัสดีอยู่ครับ
ก็ในช่วงนี้ก็ จะ
ตอนนี้ก็ปล่อย
อากาศจะร้อนนิดหนึ่งนะคุณโยมเนาะพอเที่ยงแล้วบ่าย
ประดับ กับ จอเฮ็ดงานก่อน
นะก็จะช่วงนี้จะอากาศร้อน
กะตีคร่าวๆขนาดที่มี2 ชั่วโมงครับ
แต่เราไม่เป็นไรเป็นน้ำ
ตอนนี้บ่ายโมงตรง เพราะว่ามื้อนี้กะเวทีก็สิช้าแหน่จักนิดนึงครับช้าประมาณครึ่งชั่วโมง
เราได้ร่วม
ด้วยการที่ปรับระดับ
ทำบุญเป็นลมลุกนะคุณโยมนะ
ขาซ่าแล้วก็ เนื่องด้วยคนขาด
อย่าว่าการทำบุญทำบุญเป็นลมลุกจะไม่เป็นเราของข้าไว้ท
ครับ ทีมงานขาด 3 คนมื้อเนี่ย อาจารย์นกคุมครับ
ถ้าเรามาทำบุญร่างกายที่แข็งก็จะแก่เจ็บลุก
เพราะว่าทั้งอยู่ทั้งปรับระดับนำผมทั้งตั้งแผงจอ
ไม่ใช่ว่าสังขารไม่หรอก นะทำบุญเป็นลมลุกเพื่ออากาศร้อน
ครับ ก็เลยได้โยกย้ายคน
ไปยอมลุกแล้วนะ
เอาแผงข้างไปซอยแผงจอนำ
ทำเป็นลมลุก
แล้วก็ ร้านก็ไป
น้องสุก็มา
ธุระ
อาหารบ้านเราครับของกวา
โอ้มาหลาย
ชุบหน่อไม้
ได้ยินเสียงกองยาวกับกองนี้ก็ยังมาเลย
ชุบหน่อ
เขาเรียกชุบหน่อไม้ไหม ไปเอาปลาปองมาได้อีก
แต่ภาคอีสานของเราในก่อนเนี่ย
ปลาปองไม้ครัว
เอา
กองยาวเนาะ
เดี๋ยวเอามาให้ดีแท้
เพราะว่าจะว่า บุญพระเวทเทศมหาชาติ
น้ำไม่หน่อยได้น้ำ
ฮะ
เดือน 3 เดือน
น้ำ
โอเคครับครับครับโอเค
4บ้านเฮา จะมีกลองยาว แห่พระเวทเข้าวัด งานบุญ
โอ้ FC เฮาสุดยอดเลยครับ
ต่างๆเขาเรียกว่ามโหรี โอ้ยหมดไหน แต่ก่อน เป็นเหล่าสาโทในนครสวรรค์เหนือนะ20 ปีให้หลัง ตอนนี้สาโทเป็นโรงอยู่แล้ว ที่เราโผล่มาจากบางกอกไปต้อนรับกัน ต้อนรับเขาสาโทนี่แหละโอ้ยยามมันเมาข้างกิ้งเลยนะสาโทออกฤทธิ์ สมัย
หมูตั้งแต่เมื่อวานครับหมูใหญ่ใจดีก็ยังบ่ทันได้เบิดอยู่
20-30ปีให้หลัง ก็ไม่นึกว่าตัวเองจะอายุป่านนี้หรอก
โอ้หลายครับเมื่อเช้านี้ก็กินอีกคาบนึงแล้วเนี่ย
ถึงจะผ่านมาแต่ใจก็ยังหนุ่มนะคุณโยมนะทุกคนนั่นแหละใจก็ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ แต่เราจะไปทำตามเด็กๆมันไม่ได้เพราะเราเกิดมานาน
อยู่ง่ายกินง่ายครับคอนวอยเขา
เรายอมรับร่างกายสังขารที่เกิดมานานนี้นั่นเอง แต่ดวงจิตดวงนี้ก็ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวเหมือนเดิม
โอ้
โอ้เข้าอะไรนี่ล่ะ
นะ
เข้าที่ไหนมีซุ้มไรมีอย่างเนาะ
เพราะเราออกจากร่างไปก็มีแต่ดวงจิตออกไปออกจากร่างกันนั่นเองร่างเราก็ทอดทิ้งอยู่บนพื้นนี่แหละ
กินน้ำกันหลายๆคนกินอย่างกระแซ่บครับ
เราเกิดมาจากธาตุทั้งสี่เราก็ลงไปดูเป็นดินเหมือนเดิม เขาก็โดนเผาทิ้งหมดร่างกายที่สะสวยผิวพรรณที่ผ่องใสก็กลายเป็นดินหมดเป็นเถ้าถ่านไปหมด
มาครับมาพี่น้อง กินข้าวเที่ยงน้ำกันครับ
แต่จิตดวงที่เรามาสิงสู่บอกว่าของเรานี่มันก็ล่องลอยออกจากร่างไม่รู้ไปไหนเป็นอย่างนั้น
มุมทางพุ่นหมอลำซิ่งกันเล่นอยู่ครับ มุมทางตู้
คุยนานๆไปมันแสบ
โอ้ ข้างหน้าก็มีกลองยาวม่วนๆ นะ
พอดีแต่งานอีกแล้วอีกวันเดียว ถ้า 9 วันก็เงียบนะ
ประมาณ 9 เที่ยง
อ้าว ทำไปครบจบไปทั่วแล้วก็โยมเนาะ ทำไปครบจบไปทั่ว ยังไม่ติดพระป่าสายสวรรค์ขอเรียนเชิญนะ สัพพะสร้างโบสถ์จ้า คนละแบงค์คนละพอทำได้ไหวกันอยู่ก็ขอเรียนเชิญ โยมท่านใดอยากได้หลวงปู่ศิลาไปใส่สร้อยห้อยคอหรือผ้ายันต์อนันต์แปดทิศฟ้ากลมลูกนิมิตไปติดเสาเอกเสกเสาโทขึ้นบ้านใหม่หรือบ้านเก่าขอเรียนเชิญนะ
ได้มักอันใดก็ไปตักเอาครับ โอ้ ทางวัดก็ดีหลายพี่น้องเอ้ย
บ้านเก่า
แม่ครัวพ่อครัวก็เฮ็ดกับข้าวต้อนรับดีหลาย โรงทานเพิ่นก็ได้
เป็นเสาส่งน้ำมัน เอาผ้ายันต์อนันต์แปดทิศไปติดไม่ต้องห่วง จะนอนหลับสบายนะคุณโยมนะ ขอเรียนเชิญ เอาลูก
มีฮอดของหวาน
ติดตรงสายไหนก็ได้ลูก ขึ้นสายใหม่ก็ได้ลูก
บ่ได้กินโดนแล้วครับ
สายใหม่เลย
ปี 2 ปีแล้วเนี่ย ครัวเนี่ย
ถ้าเต็มสายนี่ใช้เป็นเจ้าของสายการบินกรุงเทพฯ เชียงใหม่นะลูกนะ เออ นะ เอาอะไรลูก มาแค่สองเหรอ มาแค่สองอ่ะ เด็กคนนั้น
เร็ว ใช่
นั่นน่ะ เด็กยังน้อยเด็กเอาคนละ 100 คนละเส้นนะ
ย่างเหรียญย่างหัวอยู่ เพราะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เอาสองเส้นเนาะ เอาสีอะไรให้เด็ก
เวทรู้ไหมว่าแมวตัวเมียมันร้องไง
แมวตัวเมีย
ใช่ แมวตัวเมีย
ไม่รู้
แมวตัวเมียมันร้อง
เมียว เมียว
เอ๊ะ แมว
แล้วแมวตัวผู้ได้ร้องไง
จะเอา จะเอา
โอ้ คลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ